ทักทายค่ะทุกคนวันนี้มาเดินโลตัสดูเครื่องซักผ้านะคะ
โลตัสสุขี50สวัสดีค่ะขอเชิญ
สวยมาก
PC Select ติดต่อที่โต๊ะสต็อกคุกกิ้งค่ะ
ราคาก็สวย
ขอเชิญ PC Select ติดต่อที่โต๊ะสต็อกคุกกิ้งค่ะเหลือสิ่งดีๆทุกคนที่โลตัสขอบคุณค่ะ
อันนี้ 15,000 รุ่นใหม่นะคะทุกคน สวยงามมาก ๆ เลยค่ะ แต่ถ้าเป็นฝาบนถูกนะ
Enjoy Music
อันนี้จะเป็นฝาบน
เพลงเพราะทุกชั่วโมงที่
ฝาบน 8,000 ฝาบน อันนี้ฝาบน ไม่แพงเลยอ่ะ อันนี้5,700ไม่แพงเลยทุกคน ตอนนั้นเราซื้อสองฝา เราซื้อก็8,000กว่า อ่ะ อันนี้9,000ถ้าสองฝา เนี่ย5,000เองอ่ะ เราซื้อตอนนั้นอ่ะ เราซื้อเครื่องใหญ่ สวยนะคะทุกคน
โลตัสสุขี50สวัสดีค่ะขอเชิญพนักงานเฟสฟู้ดและ
เดินดูงั้นเลยค่ะไม่ได้ซื้อหรอก
PC เฟสฟู้ดติดต่อที่หน้าห้องขยะค่ะ
เดินดูไม่มีตังค์ซื้อ
ขอเชิญพนักงานเฟสฟู้ดและ PC เฟสฟู้ดติดต่อที่หน้าห้องขยะค่ะเหลือสิ่งดีๆทุกคนที่โลตัสขอบคุณค่ะ
โอ้ กระทะสวยมาก 500อันนี้199ซื้ออะไร ปั่นอะไรอ่ะ อาหาร ปั่นเนื้อ ปั่นหมู ของเยอะค่ะทุกคน อันนี้ฟูกนอนนะคะ โอ้ย ถูกเดียว500 590อันนี้เป็นที่นอน ที่นอนเล็กนะคะ ที่นอน3 ฟุต ถือว่าไม่แพงนะคะ ที่นอน3 ฟุตถือว่าไม่แพง อันนี้นุ่ม อันนี้ปิกนิกผ้านุ่ม3 คูณ 6 609 นี่ชมแค่นี้ก่อนค่ะทุกคน ทักทายนะคะ บ๊ายบายค่ะ